สวัสดีครับวิทยากรพิเศษครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ครับหนุ่มรูปรอครับจะอยู่กลางทะเลอันดามันครับ วันนี้ภาษาโคราชเสนอครับว่า กะดึ๊กน่าม กะดึ๊กน่ามแปลว่าอะไรครับ
กระดึกน้ำคือเหมือนก็จะเหมือนกับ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 สำลักน้ำ
สำลักน้ำสำลักน้
นี่
ครับเหมือนจะเอาตัวไม่รอด
นี่
เพราะสายตาสอดส่องอย่างอื่น
นี่
มีกันตา
แต่เสียแต่เสียอย่างแต่เสียอย่างเดียว พอพอถอดแว่นแล้วมองไม่เห็น
นี่
อยากใส่ใส่อยากใส่แว่นตา
อารมณ์ทำท่ากะดึ๊กน่ามมาอันนี้มุดชุดลงไปนั่งน้ำป๊บปุ๊บลงไป
บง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 ยังไงดี
พี่แดงไหมพี่แดง
ทำท่าไง
โผล่น้ำโผล่น้ำขึ้นนี่เดี๋ยวพี่
อ๋อกะดึ๊กน่ามกะดึ๊กน่ามเนาะก็คือจะหายใจไม่ออกอะไรเหมือนจะจมน้ำตายไปกันเนาะ
จมน้ำตาย
โอเคครับวันนี้
ไม่มีเสื้อชูชีพ
ครับตอนนี้ก็มาดูครับพี่น้องเองมาเต็มครับ แต่ทุกคนไม่กะดึ๊กน่ามเลยครับเนี่ยทุกคนว่ายน้ำเป็นทุกคนครับด้วยพี่น้องก็เต็มครับ
เยี่ยวก็ได้
เยี่ยวก็ได้ ครับ วันนี้ก็ทุกคนครับครับ วันนี้ วันนี้ภาษาไทยภาษาโคราชวรรณกรรมก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ